You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้พบผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับโอเคครับจัดไปพี่น้องวันนี้มาอยู่กับค่าย MVP88 ครับโอเควันนี้มาอยู่ในเกม Apollo อีกแล้วนะครับจัดไปครับวันนี้มีทุนมา 1,000 ครับมาหมด auto ไปเลย bet 30จัดไปรัวๆครับ จัดไปพี่น้อง มาลุ้นกันนะครับ bet 40เอ้ยไม่ใช่ bet 30โอ้สายตาผมเนี่ยมั่วไปแล้วครับมาหมดเทอร์โบด้วยเลยครับ จัดไปมาตัว K เท่าไหรครับ24ครับสวยงาม จัดไปครับจัดไปมาเรื่อยๆเลยครับแบบนี้ชอบชอบเลยครับไป ไปครับอย่าหยุดครับอย่าหยุดมา โอ้โหครับพี่น้องแบบนี้ก็มีครับโอ้ย แบบยังไงครับบอกไม่ถูกครับมันตื่นเต้นครับในอกในใจครับโอ้โหมารอบแรกก่อน100ครับ108ตัว A ว่าไงตัว A ว่าไงโอ้โหตัว J มาเทครับ18ครับสวยครับว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหก็มาดิครับ1,100ครับสวยงาม มาอีกไหมตัว A ว่ายังไงครับ5,000ครับแบบนี้โอ้โหคูณ12คูณ9เลยครับ จัดไปอย่าไปอยู่รางวัลก้อนโตมาครับ6,000ก็บวกมาดิครับสวยสวยชอบชอบ ไปเรื่อยๆครับมาว่าไงตัวเคมาอีกดีครับแบบนี้ จัดไป สวยสวยสวยมีอีกไหมไม่มีเงียบจ่อยเลยครับมา จัดไปว่าไงเงียบจ่อยเลยไปเรื่อยๆครับมาดีครับแบบนี้ มาขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเงียบจ่อยครับไปต่อครับมาตัวครับโอ้ย เต็มหน้าเลยแบบนี้สวยจริง สวยจัดครับได้เท่าไรครับ400ครับสวยงามก็มาดิครับ470ครับสวยงามพี่น้องแมว มาดิครับตัวคิวก็72ครับสวยงาม ชอบเหลือเกินแบบนี้ไหลไหลไหลแบบนี้ ไหลแบบนี้ว่าไงเงียบจ่อยกับก่อนต่อไปอีก ไปเรื่อยๆเลยครับแบบนี้ว่ายังไง เงียบจ่อยก็มาดิครับ72สวยงามครับสวยงาม ไปเรื่อยๆครับต่อยาวๆเลยครับไหลยาวๆกันไปเลยครับโอ้โหตัว F สวยงาม108ตัว Q ขอตัว Q ขอตัว Q เงียบจ่อยเลย ก็ตัว Q ก็มาให้อีกแล้วสวยงาม ว่าจังไดว่าจังไดเงียบจ่อยเลยพี่น้องเอ้ยตัว K ครับโอ้ยลู่ด้วยสวยงาม ว่ายังไง มาต่ออีกก็สวยดีครับแบบนี้มาอีก36 มาต่ออีกดีครับ แบบนี้ก็200มาอีกดีครับ แบบนี้ ว่ายังไงก็สวยดีครับแม่ มาดีครับ โอ้โห 1,500ครับทุกคน สวยงามไปดี มาได้ตั้งสองครั้งนะครับ จัดไปโป๊ก ก็ตัวเองมา160,000ครับสวยงาม มาตัวเคก็ได้ ตัวเคลงมาใบไม้ก็ได้โอ้ยเงียบจ่อยเลย ครั้งสุดท้ายว่าไง โอ้ยเงียบจ่อยครับพี่น้อง บวกเท่าไรครับ จุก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 โอ้โหบวกมาครับ10,000นะครับ สวยงาม แม่โอเคครับ ทุน1,000บวก10,000สวยงามครับพี่น้องงั้นวันนี้ก็น่าจะเพียงพอเนาะ โอเคครับงั้นวันนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับครับขอบคุณครับ